ผลการทดสอบพบว่าหลังจากที่ใช้ไทมิดอลบนใบหน้าไป สี่ สัปดาห์นะคะ จุดด่างดำจางลงอย่างชัดเจนค่ะ คือไทมิดอลตัวหนึ่งที่อยู่ในยูเซรินนี่แหละบริษัทเดียวกัน เป็นสูตรที่ให้ผิวกระจ่างใสลดจุดด่างดำมากกว่ามาช่วยในแง่ของการลดฝ้ากระนะ คือออกฤทธิ์ได้ดีกว่า arbutin ถึง แปดสิบ เท่านะ โดยที่เขาไม่ทำร้ายเซลล์เม็ดสีผิวด้วย แคร์สูตรรักษาฝ้ากระจุดด่างดำผิวหมองคล้ำสูตรที่ GURUCHECK ว่าปังในปี สองพันยี่สิบเอ็ด รวมอยู่ในคลิปนี้แล้วนะคะ คุณมีสูตรไหนน่าตามเก็บบ้างเดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่ในช่วงเช็คเรตติ้งนะ เป็นประจำทุกสัปดาห์ในช่วงเช็คเรตติ้งนะคะหม่องแจกของรางวัลให้แฟนตัวยงนะ สัปดาห์นี้แจกเป็นตัว Probio Plus นะคะ Probio Plus เนี่ยก็จะเป็นโปรไบโอติกเนาะที่มาช่วยเรื่องระบบขับถ่ายช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันได้นะคะสูตรนี้มีความพิเศษตรงที่ช่วยเรื่องชะลอวัยได้ด้วยนะ ใครที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอย รวมถึงอยากได้สุขภาพที่ดีด้วยนะคะ สูตรนี้เดี๋ยวแจกให้ทานฟรีเลยหลายรางวัลนะคะ ใครที่มีเครื่องหมายเพชรรอรับได้เลย เป็นธรรมเนียมของช่องเราที่ทุกปลายปีเราก็จะมีการรวมผลิตภัณฑ์ที่เรามองว่าใช้ดีนะคะ เอามารีวิวนะ ซึ่งหมวดที่ทุกคนถามกันเข้ามาเยอะแบบเยอะมากหนีไม่พ้นเรื่องขาวใสฝ้าหม่องรวมครีมทาฝ้ามาให้ โดยดูจาก active ที่น่าสนใจของแต่ละผลิตภัณฑ์มานะคุณวันนี้รวมให้ทั้งหมด เจ็ด ตัวด้วยกันนะคะที่หม่องชอบในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ละตัวเขาก็จะมีจุดเด่นมีสารสำคัญที่แตกต่างกัน เริ่มที่สูตรแรกเลยนะคะ ก็คือ Concept Anti Melasma Cream ค่ะ หลายคนน่าจะคุ้นหูคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่ Concept เนี่ยทางแบรนด์เคลมว่าเป็น multi whitening ก็คือช่วยให้ผิวกระจ่างใสให้ผิวเรียบเนียน แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวด้วยนะคะ Active หลักๆนะคะที่มาช่วยให้ผิวขาวใสมี สี่ ตัวที่น่าสนใจ ตัวแรกก็คือ Alpha Arbutin นะคะ เป็นอนุพันธ์ของไฮโดรควิโนนนะคุณคน แต่ว่าปลอดภัยกว่าไฮโดรควิโนนว่าง่ายๆ สูตรนี้ใส่มา หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ที่มาช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวถือว่าใส่มาเยอะพอสมควรเลยค่ะ ถ้าใครที่ตามหม่องอยู่จะเห็นว่าหม่องพูดบ่อยนะว่า alpha arbutin เนี่ยออกฤทธิ์ได้ดีกว่า arbutin นะ สารตัวที่สองก็จะเป็นตัว tranexamic acid tranexamic acid นะคะเป็นตัวยาชนิดหนึ่งที่นิยมใช้ในยารักษาฝ้านะคะ แต่ว่าถ้าจะเป็นยาเนี่ยความเข้มข้นจะต้องเข้มข้นมากพอสมควร ในสกินแคร์เนี่ยเขาอนุญาตให้ใช้ได้ไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นตัวที่มาช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวได้ มี niacinamide ช่วยให้ผิวกระจ่างใสนะคะ มีโพแทสเซียม azeloyl ซึ่งเป็นสารสกัดจากชะเอมเทศเนี่ยค่ะ ก็มาเสริมฤทธิ์กับ alpha arbutin ที่อยู่ในสูตรนี้นะคะ ช่วยให้ผิวขาวใสขึ้นอีกแรงหนึ่ง ตัวเนื้อครีมก็จะเป็นแบบให้ดูค่ะ สีขาวๆแบบนี้แหละคุณคุณเกลี่ยง่ายนะคะ ลื่นผิวไม่เหนอะหนะนะคะ กลิ่นก็จะออกแนวแบบหอมๆหน่อย เป็นสูตรที่ใส่ whitening มาหลายตัว แล้วก็เข้มข้นพอสมควรนะคะ แต่ว่าเขาก็มีน้ำหอมเหมือนเนื้อ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายแพ้น้ำหอมก็ต้องระวัง เหมาะกับคนที่มีฝ้ากระมานานนะคะ เพราะ whitening เยอะแบบที่บอกนะ แต่ว่าก็มีน้ำหอมเนื้อก็อาจจะต้องระวัง ไซส์ที่หม่องถืออยู่เนี่ย ยี่สิบสี่ กรัมนะคะ คุณราคา สามามร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ต่อไปสูตรที่สองค่ะ คุ้นหน้าคุ้นตาอีกเช่นเคยก็คือตัว PROVAMED นะคะ PROVAMED Anti Melasma Spot Corrector นะคะ เป็นเวชสำอางที่มี whitening หลายชนิด มีความคล้ายคลึงกับ Concept พอสมควร สารหลักๆที่น่าสนใจก็จะมี สาม ตัวค่ะ ตัวแรกก็คือ Tranexamic Acid นะคะ ก็จะเหมือนกับที่อยู่ในสูตร Concept อะเนอะแต่ว่าสูตรนี้ใส่มา สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือใส่มา max dose ตามที่อย.อนุญาตให้ใส่ในเครื่องสำอางนะคะ มี niacinamide นะมาช่วยลดเม็ดสีผิวให้ผิวกระจ่างใส มี alpha arbutin ใส่มา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็มายับยั้งการก่อตัวของเม็ดสีผิวก็ช่วยผิวขาวใสได้นะคะ Concept เขาใส่ หนึ่งจุดสอง ใช่ไหมสูตรนี้ใส่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะน้อยกว่าหน่อย ให้ดูตัวเนื้อเซรั่มนิดหนึ่ง เซรั่มก็จะออกแนวสีขาวขุ่นแบบนี้ค่ะ เกลี่ยง่ายสบายผิวลื่นผิวนะคะ แต่เขาแบบไม่ได้มีกลิ่นชัดขนาดนั้นคุณแต่ความจริงคือมีน้ำหอมนะคะ ใส่ whitening มาหลายตัวแต่ส่วนใหญ่ปริมาณอาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะ เพราะอย่าง alpha arbutin ใส่มา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่ว่าสารตัวอื่นก็อยู่หลัง alpha arbutin หมดเลยเนาะในแง่ของความเข้มข้นเนี่ยมองว่า Concept ยังเยอะกว่าอยู่ ก็จะเน้นสำหรับใช้ฟื้นฟูคนที่มีปัญหาฝ้ากระในระยะเริ่มต้นเนอะขนาด สิบห้า กรัมนะคะ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ต่อไปสูตรที่สามค่ะคุณสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่หมอรีวิวบ่อยมากนะคะ melamii Anti Melasma Perfect White Serum and Spot Corrector นะ เป็นครีมทาฝ้า โฟร์ in วัน สยบฝ้าครบทั้งวงจรไม่ฝ้ากลับมาเป็นซ้ำ นวัตกรรมที่ใช้เนี่ยค่ะ เขาเรียกว่า Melasmin เอ็กซ์ โฟร์ เทคโนโลยี เป็นนวัตกรรมหรือว่าลิขสิทธิ์เฉพาะของแบรนด์ ใช้ต่อเนื่องไม่ดื้อยานะคะ แล้วก็เขามี เอส พี เอฟ ยี่สิบ ให้ด้วย สารที่เป็นนางเอกที่ทางแบรนด์ชูเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน สาม ตัวเด่นๆ ตัวแรกคือ Melatin X เป็นสาร whitening ที่ได้รับการวิจัยแล้วก็พัฒนาขึ้นจากสถาบัน อาร์ เอ็น เอส ประเทศเกาหลีนะคุณ สามารถยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิว ปรับความสว่างของเม็ดสีผิวเนี่ยได้มากกว่า arbutin ซึ่ง arbutin เป็นสาร whitening ที่นิยมใช้ในสกินแคร์ที่เราเห็นกันทั่วไปเนี่ยค่ะ คือออกฤทธิ์ได้ดีกว่า arbutin ถึง แปดสิบ เท่านะ โดยที่เขาไม่ทำร้ายเซลล์เม็ดสีผิวด้วย มี niacinamide นะคะ ที่นอกเหนือจากจะทำให้ผิวกระจ่างใสก็มาช่วยสร้างคอลลาเจนได้ด้วย มี Botanical Extract Complex B เนี่ยนะคะ ที่รวมสารสกัดจากพืชสมุนไพรเนี่ยห้าชนิดไปด้วยกันนะ ก็มาช่วยยับยั้งการส่งผ่านของเม็ดสีผิว สามารถกระตุ้นการผลัดเซลล์ได้ด้วยเนาะ มี licorice หรือว่าสารสกัดจากชะเอมเทศด้วยนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสารที่มีรายงานว่าสามารถลดการทำร้ายผิวจากแสงสีฟ้า แสงสีฟ้าก็คือแสงจากหน้าจอคอมพิวเตอร์มือถือต่างๆเนี่ยนะคะ แสงสีฟ้าเหล่านี้คุณเราอยู่ในบ้านก็จริงแต่เขากระตุ้นให้เกิดฝ้าได้นะ อันนี้ค่ะเป็น point สำคัญที่หมอค่อนข้างชอบสูตรนี้แล้วก็รีวิวหลายครั้งเหมือนกันเนอะ ไม่มีเอฟเฟกต์ต่อผิวนะคะ เลิกใช้แล้วไม่ได้เห่อหนักกว่าเดิม ไม่ใช่แค่ฝ้ากระนะคะ คนที่มีผิวหมองคล้ำอยากจะผิวขาวกระจ่างใสขึ้นเนี่ยก็ใช้ได้ ให้ดูเนื้อครีมค่ะ เนื้อครีมก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ค่ะคุณ ไม่เหนอะหนะนะคะ เกลี่ยง่ายแล้วก็ค่อนข้างซึมไว ไม่มีกลิ่นนะคะ เขาไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีพาราเบน ไม่มีไฮโดรควิโนนเนาะ มั่นใจได้นะคะ เป็นสูตรที่ใส่สาร whitening มาค่อนข้างเยอะแล้วก็หลากหลายนะคะ แต่ถึงแม้เขาจะเป็นสูตรที่ใส่ครีมกันแดดมาด้วยคือ เอส พี เอฟ ยี่สิบเนี่ยค่ะ แต่ถ้าใครที่ต้องออกแดดจัดหรือออกแดดหนักจริงๆเนี่ยนะหมอก็แนะนำว่ายังไงก็ควรจะต้องทาครีมกันแดดทับ แต่ถ้าเป็นลักษณะของสาวออฟฟิศที่ทำงานในออฟฟิศไม่ได้เจอแดดอะไรมากมายเนี่ยค่ะ
Okay.
มองว่าใช้แค่ melamii เนี่ยก็น่าจะเพียงพอแล้ว คนที่ผิวแพ้ผิวบอบบางเคยแพ้สารมาก่อนเนี่ยค่ะก็ใช้ได้ฝ้าสะสมจากแดดจากฮอร์โมนก็ใช้ได้นะคะ หรือว่า คุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่ให้นมบุตรเพราะว่าเวลาบางทีคุณแม่ท้องใช่ไหมคะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนก็เกิดฝ้าได้สูตรนี้ก็ใช้ได้ค่ะขนาดไซส์แปดกรัมนะคะราคาสองร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะคุณต่อไปเป็นสูตรที่สี่นะคะอันนี้คือ ProX by Olay Dermatological Brightening Spot Fading Essence นะคะชื่อยาวเหมือนกันเนอะ Olay ProX สูตร Brightening นะคะเน้นมาช่วยเรื่องการผลัดเซลล์ผิวด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่า Saccharina Glycan Complex มาช่วยปรับสีผิวให้สม่ำเสมอจากสารสกัดที่เป็นสาหร่ายสีน้ำตาลที่ชื่อว่า Laminaria เนี่ยค่ะมี Undecyleniol อีกตัวที่เป็นสารในกลุ่ม Whitening นะคะมาช่วยลดจุดด่างดำให้ดูตัวเซรั่มนิดนึง เขาเป็นหัว dropper เนาะตัวเซรั่มก็จะเป็นลักษณะแบบขาวขุ่นเนี่ยค่ะเกลี่ยง่ายนะคะซึมไวนะไม่ได้รู้สึกแบบเหนอะหนะผิวใดๆหมองว่าไม่มีกลิ่นนะเป็นสูตรที่ค่อนข้างทำออกมาได้โอเคเหมาะกับคนที่มีปัญหาจุดด่างดำเยอะๆแต่ส่วนตัวหมองว่าไม่ได้ค่อยเน้นไปทางฝ้ากระสักเท่าไหร่อาจจะเน้นมาในแง่ของการปรับสีผิวซะมากกว่าก็คือมาช่วยเน้นแบบปรับสีผิวให้สม่ำเสมอเป็นเวชสำอางเนาะคนผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ค่ะราคาก็พอสมควรเลยค่ะคุณขนาดสี่สิบมิลลิลิตรนะคะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะตองเก้านะต่อไปเป็นสูตร Eucerin นะคะ อีกสูตรที่คุ้นหน้าคุ้นตาเหมือนกัน Eucerin Spotless Brightening Booster Serum นะคุณเป็นสูตรที่ปรับปรุงใหม่แล้วจากสูตรเดิมที่เป็นหัวกดสองฝั่งนะคะสูตรนี้ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Micro Target ผ่านการทดสอบแล้วว่าสามารถที่จะลดฝ้ากระจุดด่างดำได้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแน่นอนว่าสารหลักในสูตรก็คือตัว Thiamidol นะเป็นนางเอกของเขาเนาะเป็นสารลิขสิทธิ์ของ Eucerin ค่ะที่ผ่านการทดสอบเทียบเคียงกับสารต่างๆมาแล้วกว่า ห้าหมื่น สารนะเนอะเพราะว่า Thiamidol เนี่ยค่ะสามารถที่จะซึมลึกไปยับยั้งการสร้าง tyrosinase ก็คือเอนไซม์ที่มาช่วยกระตุ้นการสร้างเม็ดสีผิวจุดด่างดำเนี่ยค่ะผลการทดสอบพบว่าหลังจากที่ใช้ Thiamidol บนใบหน้าไปสี่สัปดาห์นะคะจุดด่างดำจางลงอย่างชัดเจนค่ะสูตรนี้มีโซเดียมไฮยาลูโรเนตด้วยนะคะมาช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นนะมาช่วยกระชับรูขุมขนได้เนาะพอเขาทำให้ผิวชุ่มชื้นนะคะรูขุมขนก็จะดูเล็กลงเขาเป็นแบบหัวปั๊มนะคุณเซรั่มก็ออกแนวสีขาวขุ่นแบบนี้ค่ะแต่ก็คล้ายๆกับสูตรอื่นก็คือเป็นสูตรที่ค่อนข้างเกลี่ยง่ายนะคะซึมได้เร็วประมาณนึงแต่ไม่ได้ถึงกับซึมวืบนะเนื่องจากมีไฮยาผสมใช่ไหมหลังใช้ให้ความรู้สึกชุ่มชื่นผิวพอสมควรแต่ไม่ได้ถึงกับเหนอะหนะสูตรใหม่เขาปรับปรุงแล้วนะคะแก้ปัญหาเรื่องฝ้าได้ค่อนข้างตรงจุดแล้วก็ใส่ Thiamidol มาซึ่งเป็นสารที่หาไม่ได้จากผลิตภัณฑ์อื่นแล้วนะคะต้องเป็นของ Eucerin สำหรับหม่องเวลาที่ใช้หม่องต้องรอท้ายเซตตัวหน่อยนะคะไม่งั้นมันจะเป็นขุยเหมาะกับคนที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำหรือว่าฝ้ากระในระยะเริ่มต้นอันนี้ไม่ได้ทำให้หน้าบางนะคะไม่มีสารผลัดเซลล์ค่ะราคาพอสมควรเลยคุณขนาดสามสิบมิลลิลิตรเนี่ยค่ะ สองพันหนึ่งร้อย บาทเดี๋ยวไปต่อกันเลยนะคะสูตรที่หกค่ะคุณหลอดกระจิ้วลิ้วเนี่ยนะคะหลอดเล็กๆแบบนี้เนี่ยนะคะ Nivea Luminous หกร้อยสามสิบ Spot Clear Deep Spot Treatment นะคะตัว Luminous หกร้อยสามสิบเนี่ยค่ะเขาเกิดจากการรวมตัวของ Resorcinol ซึ่งเอาง่ายๆว่ามันก็คือ Thiamidol ตัวหนึ่งที่อยู่ใน Eucerin นี่แหละบริษัทเดียวกันมาช่วยยับยั้งเอนไซม์ tyrosinase ซึ่งเป็นสาเหตุของฝ้ากระจุดด่างดำมี Antioxidant Luminous หกร้อยสามสิบนะคะซึ่งจริงๆมันเป็น ชื่อเฉพาะของสารของแบรนด์เขาเนาะหมอก็ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงคราวนี้ทางทีมก็เลยลองโทรไปถามนีเวียดูนะคะก็แจ้งว่าเขาคือวิตามินอีที่มาช่วยผิวชุ่มชื้นและต้านอนุมูลอิสระนะแต่ถ้าคุณคุณมีข้อมูลเพิ่มเติมที่นอกเหนือจากนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะอันนี้ให้ดูเนื้อครีมค่ะเนื้อครีมจะออกแนวสีแบบบานเย็นชมพูอ่อนแบบนี้ค่ะคุณคุณเวลาเกลี่ยก็จะรู้สึกว่าหนักกว่าเนื้อครีมตัวอื่นที่รีวิวมานะคะจะมีความหนึบๆหน่อยเนอะก็ถือว่าให้ความชุ่มชื้นผิวได้ดีค่ะหมอว่าต้องทาทิ้งไว้สักพักนึงให้เขาเซ็ตตัวก่อนค่อยแต่งหน้าต่อในตอนเช้านะไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นคราบวิธีใช้เนี่ยจะค่อนข้างต่างจากจุดอื่นก็คือเขาให้แต้มเฉพาะจุดตรงที่เป็นฝ้าเป็นกระโดยตรงเลยหลอดค่อนข้างเล็กนะคะอาจจะสิ้นเปลืองถ้าเกิดเราทาทางหน้าเนอะเหมาะกับใครเหมาะกับคนที่เป็นฝ้าลึกสะสมนานนะคะก็ไปแต้มเฉพาะจุดได้ขนาดสิบมิลลิลิตรนะคะราคาสามร้อยหกสิบเก้าบาทค่ะมาที่สูตรสุดท้ายแล้วนะคะคุณก็คือตัว Q Clearly Corrective Dark Spot Solution นะ Q ผมก็รีวิวไปหลายครั้งนะคะอันนี้ซื้อมาใหม่เพื่อจะใช้รีวิวในคลิปนี้โดยเฉพาะเลย Q เนี่ย Active หลักมีสองตัวด้วยกันตัวแรกคือ ทรี โอ Ethyl Ascorbic Acid นะคะเป็นอนุพันธ์วิตามินซีที่ค่อนข้างมีความเสถียรทนร้อนทนแสงทนน้ำได้ดีก็ไปช่วยยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสนะคะทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นได้แต่ส่วนใหญ่วิตามินซีมันจะไปใน way ของ whitening ซะมากกว่าที่จะมารักษากระฝ้าเนะมี salicylic acid นะคะเป็นสารผลัดเซลล์คุณน่าจะคุ้นกันอยู่นะคะนอกจากจะช่วยผลัดเซลล์ให้ผิวดูกระจ่างใสแล้วก็สามารถช่วยลดเลือนริ้วรอยได้ด้วยนะเป็นหัว dropper นะคะเซรั่มก็คือเป็นแบบเซรั่มใสเลยแบบนี้บอกไม่ทราบความเข้มข้นของอนุพันธ์วิตามินซีที่เขาใส่มานะคุณคุณคือไม่แน่ใจว่าปริมาณมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าตัวเซรั่มเขาค่อนข้างใสมากเลยอะค่ะอย่างเนื้อเซรั่มที่หมอทาเมื่อสักครู่ก็ค่อนข้างซึมไวเกลี่ยง่ายนะคะมีสารผลัดเซลล์ก็จริงแต่ไม่แสบผิวค่ะเป็นสูตรที่ให้ผิวกระจ่างใสลดจุดด่างดำมากกว่ามาช่วยในแง่ของการลดฝ้ากระนะแต่ว่ามีสารผลัดเซลล์ก็คือ salicylic acid แล้วก็อาจจะทำให้ผิวบางลงใครที่ผิวไวผิวแพ้ง่ายมากๆก็ควรต้องระวังนะคะขวดนี้เป็นห้าสิบมิลลิลิตรนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นไซส์สามสิบมิลลิลิตรเนี่ยราคาจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทค่ะคราวนี้หมอมาสารตะเช่นเคยว่าสูตรไหนเหมาะกับใครเราจะต้องเลือกยังไงถ้าเน้นตอบโจทย์กระฝ้าเลยก็แนะนำสองสูตรด้วยกันตัวแรกก็คือจะแนะนำเป็นตัว Eucerin นะคะที่เขามีตัว active เฉพาะก็คือตัว Thymidol ที่เป็นลิขสิทธิ์ของ Eucerin เนี่ยค่ะสามารถที่จะยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสได้ดีก็ช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสเนอะแต่ก็นั่นแหละราคาค่อนข้างแรงนะคะถ้าใครอยากเน้นลดฝ้ากระสะสมมานานในราคาที่ถูกกว่านะคะก็จะแนะนำเป็นตัว melamii Melasma Anti Perfect White Serum and Spot Corrector นะคะใช้นวัตกรรม Melasmin เอ็กซ์ โฟร์ เทคโนโลยีนะเป็นเจ้าแรกในไทยที่นำนวัตกรรมสารออกฤทธิ์ที่ออกฤทธิ์ได้ดีกว่า arbutin ถึงแปดสิบเท่ามาใช้ไม่ทำให้ผิวบางด้วยสยบฝ้าได้ครบทั้งวงจรเป็นเวชสำอางนะคะราคาประหยัดด้วยส่วนคุณดูคลิปนี้แล้วอยากใช้สูตรไหนหรือว่าใช้สูตรไหนอยู่ได้ผลยังไงอย่าลืมมาคอมเมนต์แชร์ให้เพื่อนๆฟังกันนะและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยังหมอก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ช่อง GURUCHECK วันนี้ครูเรียหมองไปแล้วค่ะ